สวัสดีครับ ปราบนะครับ ปราปต์ปฎล สุวรรณบางครับ เป็นนักแสดงอิสระครับ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละคร ล่าสุดก็เพสันนิวาสนะครับ รับบทเป็นขุนหลวงนารายณ์มหาราชครับ
แค่จะลงโทษมัน เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเท่านั้นเอง
จะมีแนวลึกด้านบนนะครับ ถามว่าเรารู้ได้ยังไงเนี่ย คือตอนนี้ Facebook เนี่ยมันจะกลับมาย้อนเตือนเราในทุกๆปีใช่ไหมเราก็จะได้เห็นภาพเก่าๆของเราในช่วงที่ผ่านมารูปเก่าๆมันก็จะมาย้อนเตือนเรา เราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของศีรษะเรา ในเรื่องของเส้นผมเรา ซึ่งมันจะถดถอยเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีแนวเว้าแนวล้ำเข้าไปในศีรษะด้านบนมากขึ้นนะครับ ในส่วนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจะมีปัญหาเรื่องรอยเว้า ส่วนหนึ่งก็มาจากที่เราเป็นคนชอบรวบผม แล้วก็เป็นคนผมยาวก็จะรวบผมอยู่เป็นประจำ อาจจะด้วยมัดตึงหรือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันสามารถรีเช็คได้จากวันเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยแล้วก็ประกอบกับช่างผมเวลาทำผมจะมีบอกแล้วว่ามันเริ่มลึกเข้าไปเรื่อยๆครับพอเราได้ไปเล่นละครบางเรื่องที่เขาใส่วิกผมให้เราผมไปถ่ายละครเรื่องปีแก้วนางหงส์ก็จะมีวิกผมที่ใส่เป็นทรงมหาดไทยใส่ผมปลอมเข้ามาครอบเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าแนวผมจริงของเรากับว่าถ้ามันมีส่วนที่เสริมขึ้นมาตรงด้านหน้าผากให้มันเต็มเติมเต็มขึ้นมาเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดว่ามันดูดีขึ้นก็เลยอยากจะทำครับ MaxHair ได้รู้จักมาจากที่มีรีวิวอยู่ในใน Facebook นะครับมีน้องๆที่เป็นนักแสดงมาทำที่นี่หลายคนแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีประกอบกับตัวเองเห็นรีวิวกันหลายที่ก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูลแต่ละเจ้านะครับมาเจอ MaxHair น้องพลที่เล่นละครด้วยกันนะครับมาทำแล้วก็มีหลายคนที่มาทำแต่ละคนก็เล่าให้ฟังถึงความประทับใจผลตอบรับกับตัวเองผลที่ได้มันดีแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าหลังจากที่เรารู้เราก็เลยได้พูดคุยกับคุณหมอแม็ก ก็คงจะเริ่มจากที่รีวิวแต่ละครั้งมีความชัดเจนในเรื่องของขั้นตอนการทำแล้วก็ผลที่ได้รับเขาเรียกว่าให้ความรู้เรื่องตั้งแต่ก่อนที่จะทำอธิบายอย่างชัดเจนให้ความเข้าใจอย่างชัดเจนตัวคุณหมอสถานที่แล้วก็ผลงานที่ผ่านมามันการันตีได้ว่าเรามั่นใจที่จะทำกับที่นี่ได้จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องหาข้อมูลต้องพูดคุยกับคนที่จะทำให้เรามันต้องมีความมั่นใจคนที่จะอธิบายให้เราในศาสตร์ของความที่เราไม่รู้อะไรเนี่ยคนที่จะรักษาเราคนที่จะดูแลเราเนี่ยถ้าเกิดเขาให้ความมั่นใจกับเราตอบคำถามเราได้ดีได้เคลียร์แล้วก็ทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราไม่รู้มันก็จะเกิดความมั่นใจซึ่งคุณหมอแม็กตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนมีปัญหาเรื่องเส้นผมเนี่ยหลายๆคนหมดเงินกันไป หลายล้านบาท เพื่อที่จะมีเส้นผมมีมีทรงผมที่ถูกใจ แล้วก็ลบปมของตัวเองแต่ละคนที่มีปัญหาเรื่องศีรษะล้าน ถือว่าเป็นปัญหาที่มันหนักอก มันทำให้เกิดความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากไปถึงทุกคน วิวัฒนาการในการที่สร้างความมั่นใจให้กับเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว มันสามารถทำได้ มันไม่ใช่ความฝันคำยืนยันของแต่ละคนที่ทำไปแล้วเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์ที่ดีว่าจะทำยังไงให้ชีวิตคุณมันดีขึ้น ก็นี่แหละครับผมแนะนำว่าลองมาปรึกษาคุณหมอคือดูรีวิวแล้วไม่พอคุณต้องมาคุยกับคุณหมอ แล้วคุณจะมั่นใจเหมือนที่ผมมั่นใจที่จะมาทำในวันนี้ครับ